คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเวียงแก่น ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ 18 คือ อานิสงส์ของการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อย ปางถือพระคัมภีร์ ลงสู่โลกนะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าจะมีอานิสงส์ เช่นไรในการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ เพราะว่า มีโยมพี่ลัดดา เป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ในการสร้าง และยังมีญาติธรรมอีกหลายท่าน ที่ก็ได้ร่วมสร้างร่วมทำ ร่วมหล่อ องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ ลงสู่โลก พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย การสร้างสถานที่ ก็คือสถานที่ การสร้างส่วนขององค์ เราก็แบ่งแยกมาเป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะเป็นเรื่องของ รูปร่างรูปลักษณะ ของพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ฉะนั้นการสร้างในส่วนขององค์พระนั้น ย่อมจะมีอานิสงส์ ที่แตกต่างกันไป และลูกทั้งหลาย ก็ควรที่จะแบ่งแยกได้ รู้แจ้งตามความเป็นจริง ตามเหตุตามสิ่งที่ทำ ก็จะเป็นเรื่อง ที่ดี เพราะเมื่อลูกเป็นบุคคล ผู้เข้าใจในทุกเหตุทุกสิ่ง ตามความเป็นจริงนั้น ย่อมจะทำให้ลูกรู้ตื่น จิตเป็นพุทธะ พระยาธรรมเอ่ย การที่ลูกทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้าง หุ่นของ องค์พุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์นั้น ย่อมจะมีอานิสงส์ เกี่ยวข้องด้วยร่างกาย ด้วยรูปร่างรูปลักษณ์ ด้วย การที่ลูกนั้น จะได้ มีสภาวะจิตสภาวะกาย ที่บริสุทธิ์ ผุดพอง ปราศจากสิ่งมัวหมอง พระยาธรรมิกราช พุทธเจ้าน้อย ก็เกิดขึ้นแล้ว และบัดนี้ก็ได้ทำพุทธพิธี ทุกประการจากโลกทิพย์ แดนพระนิพพานสู่วัฏสงสาร โดยสมบูรณ์ เหลือก็เพียงแต่ การช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำหุ่นแห่งพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ ให้สมบูรณ์ตั้งตระหง่าน ไว้ในแดนเกิด บ้านไทยเจริญ สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ ท่านแม่ชีกฎชพรจะลงมาเกิด เมื่อแม่ชีกฎชพรลงมาเกิดแล้ว อายุครบ 23 ปีตามกำหนด ท่านพระยาธรรมพุทธเจ้าน้อย จึงลงมาสู่โลก โดยเปิดกายของแม่ชีกฎชพร ชำระล้างกายนี้เพื่อรองรับการก่อเกิด และก็สามารถ ที่จะพิสูจน์ ตนพิสูจน์กายนี้ มานานถึง9 ปี บัดนี้พิสูจน์โดยสมบูรณ์ดีแล้ว กายแห่งพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก จึงจะก่อเกิดขึ้นในโลกใบนี้แล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกทั้งหลาย ผู้เข้าใจในบุญ ผู้ได้เจอกับบุญนี้ ผู้ได้รู้ถึงบุญนี้ ซึ่งที่จริงแล้ว ก็เป็นเพียงแค่กลุ่มดวงจิตน้อยๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้แพร่ขยายไปกว้างไกล ผู้คนมากมายไม่รู้ในบุญกุศล อันสำคัญและยิ่งใหญ่ ในคราวครั้งนี้ มีแต่เพียงดวงจิตไม่กี่ดวงจิต ที่ได้รอบได้โอกาส รองรับบารมีใหญ่ในคราวครั้งนี้ ถือเป็นสิ่งที่ดี พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นอานิสงส์ แห่งการสร้างพระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกนั้น ย่อมจะมีทั้งหมด ดังนี้ล่ะพระยาธรรม ประการที่หนึ่งนั้น การที่ลูกได้สร้างกาย ของท่านพุทธเจ้าน้อย สร้างน้อมถวาย ซึ่งถือว่าเป็นกาย ที่ก่อเกิดลงมา บริสุทธิ์ เพราะเป็นกาย ของเด็กน้อย ผู้ก่อเกิดจากแดนพระนิพพาน ผู้ไม่เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสาร เป็นหุ่นปั้น เสมือน กับองค์ จริงที่อยู่ในโลกทิพย์ ที่ก่อเกิดลงมา ลูกทั้งหลาย ได้น้อมถวายปัจจัยสี่ ร่วมสร้างร่วมค้ำร่วมหนุน องค์พุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลกนั้น ย่อมจะมีอานิสงส์คือการ ที่ลูกทั้งหลายนี้ ก็จะมี กายทิพย์กายแก้ว อันบริสุทธิ์แล้วก็เกิดขึ้นในตัวของลูกเช่นเดียวกัน สภาวะของกายหยาบ เป็นกาย ที่แฝงด้วยก้อนกรรม มีกรรมแฝงอยู่ในกาย แต่ลูกอาศัยกายหยาบนี้ และปัจจัยสี่ในสภาวะ ของทางหยาบหรือสิ่งสมมุติ มาอุทิศ สร้างกุศลความดีคือสร้างกายอันบริสุทธิ์ไว้รองรับ การก่อเกิด แห่งพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก ลูกทั้งหลายนั้น ย่อมจะได้รับมาด้วย กายอันบริสุทธิ์สว่างไสว ก่อเกิดในจิตของลูกเช่นเดียวกัน และความบริสุทธิ์นั้น ก็จะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของลูก จน จิตของลูกกายของลูกนั้น ก็จะมีสภาวะแห่งความเบาสบายสว่างและบริสุทธิ์ จนถึงซึ่ง ความหลุดพ้น พระยาธรรมเอ่ย นี่คือประการที่หนึ่ง ของอานิสงส์แห่งการสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์ ลงสู่โลกละพระยาธรรม ต่อไป ประการที่สอง การที่ลูกทั้งหลาย ได้ช่วยกันสร้าง องค์พระพุทธเจ้าน้อยผู้ถือคัมภีร์ลงสู่โลก ย่อมจะเป็นอานิสงส์ ให้ลูกนั้น ได้สร้างธรรมอันบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะท่านพระยาธรรมิกราชนั้น เป็นผู้ถือคัมภีร์ลงสู่โลก หุ่นของพุทธเจ้าน้อยเป็นองค์แทน ในสภาวะหยาบ ที่เหยียบลงมาสู่โลกปัตตภีนี้ และมีคัมภีร์ธรรมอันบริสุทธิ์ลงมาด้วย ฉะนั้นจึงถือว่าลูกทั้งหลาย ได้รับอานิสงส์แห่งการสร้างธรรมอันบริสุทธิ์ ให้ก่อเกิดขึ้น ไว้บนโลกใบนี้และย่อมแน่นอนว่า ธรรมอันบริสุทธิ์นั้น ย่อมจะกลับไปก่อเกิดในตัวของลูกเป็นแน่แท้ นี่ละพระยาธรรมเอ่ย แสงแห่งธรรมสว่างไสว ลงสู่โลก จิตทั้งหลายผู้รู้ตื่นช่วยกันสร้างช่วยกันรองรับ มีทั้ง พระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อยเสด็จลงมา พร้อมคัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ที่สว่างไสวส่องลงมา ธรรมอันบริสุทธิ์เหล่านั้น ย่อมจะก่อเกิดขึ้น แก่ตัวของลูกด้วย เช่นนั้นล่ะพระยาธรรม ต่อไปประการที่สาม บุคคลผู้ได้ร่วมสร้าง ร่วม รองรับการก่อเกิดด้วยการสร้าง หุ่นของพระพุทธเจ้าน้อยปางถือคัมภีร์นั้น ย่อมจะได้รับอานิสงส์คือ ได้เป็นบุคคลผู้รองรับ และเผยแผ่พระธรรมในกึ่งพุทธกาล เรานี้จะอาศัยความดี ขององค์พระพุทธเจ้าเพื่อพ้นทุกข์ และเราก็ได้อาศัยความดีเหล่านั้น เพื่อพ้นทุกข์ด้วยการประพฤติปฏิบัติตาม บัดนี้เมื่อเราจะพ้นทุกข์ เราก็ยังคงได้สร้าง ได้รองรับธรรมคำสอน ได้ช่วยกันเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาลนี้ เอาไว้บนโลก ตอบแทนคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ตอบแทนคุณแห่งพระพุทธศาสนา และเรานี้ ก็ได้มีส่วนร่วมในการรองรับและเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาล ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีลูกเอ๋ย จะได้ปูทางวางแนวทางเอาไว้ ให้ดวงจิตรุ่นหลังนั้น เขาได้เรียนรู้ศึกษา ฝึกฝนตนให้พ้นทุกข์ตาม พระยาธรรมเอ๋ย ฉะนั้นประการที่สาม จึงเป็น บุคคลผู้ได้รองรับเผยแผ่ตอบแทนคุณของพระพุทธศาสนา เป็นโอกาสที่ดีลูก และลูกทั้งหลาย ก็เป็นบุคคลผู้โชคดี ที่ได้เข้ามา ในช่วงนี้ยุคนี้ พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สี่ ประการที่สี่นั้น พระธรรมอันสว่างไสว ย่อมจะก่อเกิดขึ้นในโลกใบนี้ด้วยการรองรับของลูกทั้งหลาย และเมื่อพระธรรมนั้นสว่างไสว ทั่วโลกแล้ว ธรรมเหล่านั้นย่อมจะสว่างไสวในจิตของลูก นำพาจิตของลูกให้พ้นทุกข์ได้ ภายในวัฏสงสารนี้ มีมากมายสับสนวุ่นวาย หาทางสิ้นสุดทางไปไม่เจอ นอกจากธรรมขององค์พระศาสดา ที่จะนำพาให้ลูกทั้งหลายรู้ตื่น และพ้นจากทุกภัยได้เท่านั้น ฉะนั้นลูกทั้งหลาย เป็นผู้ สร้างหุ่นขององค์พระพุทธเจ้าน้อย ถวายไว้ เพื่ออัญเชิญญาณบารมี แห่งองค์พระพุทธเจ้าน้อยเสด็จลงมาสู่โลก พร้อมถือคัมภีร์ธรรมลงมา แสงธรรมย่อมจะสว่างไสว ทั่วปัตตภีวัฏสงสารนี้ละพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจทำหน้าที่ของตนต่อไปนะ ทุกสิ่งและทุกอย่าง เป็นเพียงสมมุติ แต่จิตทั้งหลายนั้น หลงสมมุติเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ลูกทุกคนเป็นผู้รู้ตื่น เข้าใจหลักงาน เข้าใจหลักธรรม รหัสงานของท่านพระยาธรรมและการก่อเกิด ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจสร้างและทำเหตุที่ดีเอาไว้ เพื่อผลที่ดี ก็จะได้ก่อเกิดแก่ลูกด้วย เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกฟังแล้วก็พอจะเข้าใจว่าการสร้าง สถานที่นั้น มีอานิสงส์ที่แตกต่าง จากการที่ สร้างองค์พระพุทธเจ้าน้อย การสร้างองค์พระพุทธเจ้าน้อย ปางถือคัมภีร์ลงสู่โลก หุ่นปั้นในคราวครั้งนี้ ถือเป็นหุ่นแรก หุ่นแห่งการก่อเกิด พุทธเจ้าน้อย และเมื่อพุทธเจ้าน้อยเสด็จลงมาแล้ว ก็จะมาพร้อมกับ พระธรรมคำสอนอันสว่างไสวของพระพุทธองค์ ฉะนั้นจึงก่อเกิดเป็นอานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ไพศาล ให้ ลูกทั้งหลาย ได้น้อมเข้าสู่ การประพฤติปฏิบัติฝึกฝน อบรมจิตของตน ชำระกาย ให้เป็นกายอันบริสุทธิ์เพื่อรองรับ ธรรมอันบริสุทธิ์เข้าสู่ตน ลูกทั้งหลาย ได้สร้างธรรมอันบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นแล้ว ในวัฏสงสารและมีอยู่ในตน ได้เป็นผู้รองรับ และช่วยกันเผยแผ่พระธรรมกึ่งพุทธกาลตอบแทนคุณ พระพุทธศาสนา และ จะมีพระธรรมอันสว่างไสวเหล่านั้น เกิดขึ้นสว่างไสว ในดวงจิตของลูกทุกคน ลูก พอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไป ประพฤติปฏิบัติตาม และเผยแผ่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ